หม่ำจ๊กมก เผยโฉมหน้าใหม่ หลังตัดไหม 7 วัน เมียขำไม่หยุด ตลกตาหวาน เผยโฉมหน้าใหม่หม่ำจ๊กมก เปิดใจหลังศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต แก้หนังตาตก เมียขำ สามีติดหล่อ โดนแซว ตลกตาหวาน รับกลัวโหงวเฮ้งเปลี่ยน ตลกซุปตาหม่ำจ๊กมก เปิดใจหลังเพิ่งตัดไหมได้ 7 วัน หลังจากที่ไปทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต คิดมานานหลายปี จนในที่สุดตัดสินใจทำแก้ปัญหาหนังตาตก พร้อมเปิดโฉมหน้าใหม่ โดนแซวตลกตาหวาน ติดหล่อ เมียยังขำไม่หยุด เมื่อถูกถามว่าศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง คุณหม่ำตอบว่าใช้คำว่าศัลยกรรมก็ไม่ใช่ แค่ตัดหนังตาออก ไม่ได้มาศัลยกรรมให้มันดูดี ดูหล่อ มันไม่ใช่ บางทีคนบอกศัลยกรรม กูไม่ได้ศัลยกรรม กูมาตัดหนังตาตก มันบังตาดำ อธิบายไปเขาก็เรียกศัลยกรรมอยู่ดี ที่ทำเพราะมันบังตาดำ อีกอย่างขนตามันไปแหย่ตาดำ ทำให้น้ำตาไหล ตอนนี้ตาหวานแล้ว หม่ำตาหวานแล้ว ไม่ใช่หม่ำจ๊กมกแล้ว ตัดสินใจนานไหม เกี่ยวกับการทำครั้งนี้ พี่หม่ำตอบว่า ก็ใช้เวลาประมาณ 5-6 เดือน แต่คิดไว้นานหลายปีแล้ว หนังตามันตก แล้วปีนี้มันก็ตกเยอะด้วย ก็เลยไปคุยกับหมอที่สยามเลเซอร์ ซอยทองหล่อ บอกหมอไม่ได้มาทำตา2ชั้นนะ ผมเอาหนังตาออกเฉยๆ เขาบอกว่าได้ แต่มันเป็นตา2ชั้นเฉพาะช่วงแรก ช่วงต่อไปมันจะปิดเป็นตาชั้นเดียวเหมือนเดิม เมื่อถามว่าก่อนทำกังวลไหม มันจะออกมายังไง ตอนแรกพี่หม่ำก็กลัว ไปคุย 5-6 เดือนกว่าจะทำ นั่งนึกอยู่ตั้งนาน เอาไงดีวะ จนหมอคิดว่าพี่หม่ำไม่ทำแล้วมั้ง นั่งคิดทุกวัน แล้วมันก็ตกทุกวัน น้ำตาไหลทุกวัน พี่หม่ำบอกว่าตอนนี้มองเห็นชัดขึ้น แต่มันยังไม่หายดีเท่าไหร่เท่าที่ควร หน่วงหน่วงตาอยู่ แต่ดีอย่างหนึ่งไม่บวมมาก ไม่ตาเขียว ปกติมาก หมอยังชมว่าคุณหม่ำเปลือกตาหนังตา หนังหน้าดีมาก นี่ 7 วันนะเนี่ย ฟื้นตัวเร็วมากเลย บางคน 2-3 อาทิตย์ เพราะมันจะบวม ตาจะบวมเขียวม่วง เมื่อถามว่าพอใจกับใบหน้าตัวเองตอนนี้ไหม พี่หม่ำบอกว่ามันเป็น2ชั้นก็รู้สึกตังหงิดใจหน่อย เพราะเราไม่ชินกับการที่มีตา2ชั้น หมอบอกว่ามันจะยุบลง แต่ตาข้างหนึ่งมันเห็นชัดขึ้น น้ำตาไม่ไหลแล้ว ขนตาไม่แหย่ตาด้วย เพราะมันถูกดึงขึ้นไปแล้ว ส่วน feedback จากคนรอบข้าง พี่หม่ำบอกว่า เมื่อวานไอ้โหน่งก็โทรมาแซว มันวิดีโอคอลกับแขกทั้งร้าน ไอ้เวรเราก็อาย เมียก็หัวเราะ ตาหวาน เมียบอกว่าเหมือนกระเทย หน้าเปลี่ยนไป เด็กในบ้านพวกแม่บ้านชอบ อมยิ้มกันใหญ่เวลาเดินผ่าน เดี๋ยวจะไล่ออกเลย เดินผ่านแล้วอมยิ้มไง แปลกหน้าแปลกตามันไง หาเรื่องตกงานและ พี่หม่ำเล่าด้วยอารมณ์ขำขัน สำหรับเรื่องโดนแซวมากๆ เคืองไหม พี่หม่ำบอกว่า ไม่ เพราะมันเป็นอาชีพเราอยู่แล้ว ก็เหมือนเราอำเขาแหละ เราโดนอำบ้างก็ไม่เป็นไร ใครโทรมา กูไม่กล้าไปไหนเลย กูอายคน บางทีพูดหยาบๆ ตาหวานเป็นจิ๋มผึ้งแล้วตอนนี้ ตลกตาหวานไปซะแล้ว ส่วนความเชื่อเรื่องโงเห้งเปลี่ยนไปไหม พี่หม่ำบอกว่าคิดอยู่เนี่ยว่าจะเอาดีไหม มันเสียโงเห้งหรือเปล่า แต่มานั่งนึกอีกที เราพูดถึงสุขภาพเราไม่ได้พูดถึงความหล่อ ถ้าไม่ทำมันก็จะปิดลงเรื่อยๆ บังตาดำ เพราะมันย้อย มันคล้อย มันเป็นไขมันตกลงมา ปิดไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ทำตอนนี้ เดี๋ยวมันก็ต้องทำวันหน้า พอตาดำมันไม่รับแสง ไปทำตอนมันสายไปแล้ว มันก็จะพลา แล้วมันก็จะแหย่ตาทุกวัน น้ำตาก็จะไหลทุกวัน เมื่อถามว่าจะทำเพิ่มอีกไหม พี่หม่ำบอกว่าไม่ต้องแล้ว แค่ประคบให้มันหาย เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่คุณหมอยังแนะนำว่ามาเอากระออกไหม เลเซอร์กระออก เดี๋ยวมันจะติดหล่อไปกว่าเดิมสิ ไปคิดดูก่อน เพราะกลัวเจ็บ พี่หม่ำกล่าว